ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรอยู่กับ มิตซูปาเจโร่นะครับมิตซูปาเจโร่คันนี้ อาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือ เวลาติดไฟแดง เวลาเบาเครื่อง แอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็นเลย ไม่ค่อยเย็นนะครับ แต่เวลารถวิ่ง แอร์เย็นนะครับ กับมิตซูปาเจโร่คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สาเหตุจะเกิดจากอะไรนะครับกับมิตซูปาเจโร่ด้านหลังผมคันนี้นะครับ กับการที่รถจอดอยู่กับที่แอร์ไม่เย็นรถวิ่งแอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับผม มิตซูปาเจโร่นะครับ วันนี้ มาด้วยการแอร์ไม่เย็นนะครับ เวลารถ จอดกับที่นะครับ หรือเวลาเบาเครื่องยนต์ เวลาติดไฟแดงนะครับ อาการก็คือถ้ารถวิ่งยาวๆนะครับแอร์เย็นสบายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรนะครับ กับมิตซูปาเจโร่นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดู แรงดันก่อนนะครับ แรงดันฝั่ง low นะครับ อยู่ที่ 40 psi ฝั่ง high แทบจะ 300 psi นะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะขึ้น 300 psi นะครับ อาการนี้ คนที่เป็นช่างน่าจะเดาออกนะครับว่าสาเหตุที่ high สูงขนาดนี้ จะเกิดจากอะไรนะครับมิตซูปาเจโร่นะครับ ก็ สืบเนื่องมาด้วย สิ่งแรกที่จะทำให้ฝั่ง high สูงถึง 300 นะครับ ก็คือ หม้อน้ำตัน น้ำในเครื่องยนต์ไม่มี หรือแผงแอร์ตัน หรือระบบแอร์ตัน หรืออย่างที่ 3 ที่ 4 นะครับ ก็ถ้ามีพัดลมระบายความร้อน ก็คือ น่าจะ อาการสุดท้ายก็พัดลมเสียนะครับ อันนี้ ถ้ารถใครที่มีพัดลมระบายความร้อน 1 ตัว 2 ตัวนะครับ หรือ 3 อันนั้นหายากครับที่มีรุ่นที่มีพัดลม 3 ตัวนะครับ ระบายความร้อนช่างเพชรก็พูดไปเฉยๆครับ ส่วนใหญ่จะมี 2 ตัวกับ 1 ตัวนะครับ กรณีนี้ ถ้าเป็นเจ้าของรถนะครับ จะต้องเช็คเบื้องต้นยังไงนะครับ ก็ให้เรามาดูว่าพัดลม ที่แผงคอนเดนเซอร์หรือหม้อน้ำนะครับทำงานดีไหม หรือไม่ทำเลยนะครับ กรณีนี้พัดลม หมุนนะครับแต่หมุนช้ามากนะครับพัดลมคอนเดนเซอร์ ตอนนี้ช่างเพชรถอดปลั๊กออกนะครับ ถอดปลั๊กออกมา พัดลมคอนเดนเซอร์นี่ครับช่างเพชรจะให้ดูหมุนเบาๆนะครับ ดูจากหัวน็อตเบอร์ 8นะครับ หมุนดิบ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 นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูระบบไฟนะครับ ระบบไฟมาไหมครับ ถ้าระบบไฟมาเสียบปลั๊กเข้า ถ้าพัดลมหมุนแค่นี้ ก็สรุปอาการได้ว่าเป็นพัดลมคอนเดนเซอร์ไม่ทำงานครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะวัดไฟให้ดูครับว่า มีไฟมา เข้ามอเตอร์หรือเปล่านะครับ ถ้าไฟมา 12 โวลต์ นั่นก็หมายความว่า อาการนี้ก็คือ พัดลมเสียนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนพัดลมใหม่นะครับแอร์ถึงจะกลับมาเย็นเวลาจอดอยู่กับที่ครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรวัดไฟดูนะครับ ที่ขั้วปลั๊กของมอเตอร์พัดลม ระบายความร้อนแผงคอนเดนเซอร์นะครับ มีไฟมา 13.8 13.87.86 โวลต์นะครับ ก็แบบนี้พัดลมต้องทำงานนะครับ เพราะว่ามีไฟมาเข้าระบบ มีไฟเต็มนะครับ ก็คือตามปกติแล้วพัดลมต้องทำงานนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะ เสียบปลั๊กไฟกลับคืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า พัดลมยังจะหมุนช้าอยู่แบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าพัดลมยังหมุนช้า แสดงว่าพัดลมเสียครับผม ช่างเพชรเสียบปลั๊กไฟเข้าไปนะครับ นี่ เสียบเข้าไปใน ปลั๊กของพัดลมเรียบร้อยนะครับ พัดลมคอนเดนเซอร์ ยังหมุนเบาเหมือนเดิมนะครับ ไหนว่าช่างเพชรบอกว่าพัดลมเสียทำไมมันยังหมุนนะครับ ก็เกิดจาก รถรุ่นนี้จะมี ฟรีปั๊มนะครับ ฟรีปั๊มก็จะมีหน้าที่ระบายความร้อน แต่พัดลมตัวนี้ก็จะมีการช่วยเสริมนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้จะมี 2 ตู้ทำไมมันหมุนล่ะช่าง ก็แรงลมมาจาก ฟรีปั๊มนะครับ ดูดทำให้มอเตอร์หมุนดีๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้อออกมาดูครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ เดี๋ยวเรามาดูแรงดัน หลังจากช่างเพชรเปลี่ยน พัดลมแผงคอนเดนเซอร์ครับว่าจะกลับมาปกติหรือเปล่าครับผมกับมิตซูปาเจโร่คันนี้ครับผม ที่ช่างเพชรถอด มอเตอร์พัดลมออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็โชคดีนะครับ ในร้านมีพอดีหนึ่งตัวนะครับ ปลั๊กไฟตรงนะครับปลั๊กไฟตรง ขั้วมอเตอร์ตรงนะครับ แต่ไม่ใช่ของแท้นะครับ เป็นของไฮเทค มอเตอร์เป็นของไฮเทคนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นของแท้ติดรถมานะครับ ซึ่งช่างเพชรหาของแท้ยังไม่ได้นะครับ ยกเว้นต้องเบิกศูนย์นะครับ ก็วันนี้ก็ใส่ของเป็นของไฮเทคใส่ลูกค้านะครับ ก็สรุปนะครับ วันนี้ก็คือมอเตอร์เรียบร้อยครับเจ๊งนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมอเตอร์ตัวใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู แรงดันฝั่ง high จาก 300 จะเหลือเท่าไหร่นะครับ หลังจากมอเตอร์พัดลมกลับมาทำงานนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลา ประกอบเข้าคืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากประกอบมอเตอร์เสร็จ แรงดันจะลดเหลือเท่าไหร่ครับผม มิตซูปาเจโร่นะครับ ตอนนี้ช่างเพชร ทำการเปลี่ยนพัดลมตัวใหม่นะครับ เข้าไปใน แผงคอนเดนเซอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ พัดลมทำงานต้องแบบนี้นะครับ นี่ครับได้ยินเสียงด้วยนะครับ มาตอนแรกหมุนเจ้าแนวแนวแนวนะครับ ก็ ตอนนี้ก็คือหมุนแบบแรงนะครับ น่าจะได้ยินเสียงของพัดลมนะครับ ทีนี้เรามาดูแรงดันกันนะครับ แรงดัน ลดลงไหมนะครับ ก็ ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ อุณหภูมิแทบจะ 40 องศานะครับ วันนี้ วันก่อนจะถึงวันสงกรานต์นะครับ ก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์วันนี้ร้อนสุดๆนะครับ บอกเลยนะครับ ตอนนี้ช่างเพชร เช็คน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ จากแรงดัน 300 PSI นะครับ หลังจากเราเปลี่ยนพัดลมเสร็จก็จะอยู่ประมาณ 232 PSI โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่า แรงดันลงมาเป็นร้อยนะครับร้อยกว่าๆเลยนะครับ ก็ ถ้าอุณหภูมิในห้องโดยสารเย็นจัด ฝั่งไฮก็จะลดลงอีกนะครับ ก็คือตอนแรกพัดลมคอนเดนเซอร์ไม่ทำงาน <coughs> จอดสักพักเวลาติดไฟแดงนะครับ แรงดันถึง 300 PSI มีโอกาสถึง 350 นะครับ ถ้าอยู่กลางแดด ตอนนี้ก็คือพัดลมกลับมาทำงานปกตินะครับ ก็คือน้ำยาแอร์ช่างเพชรก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวช่างเพชรจะดูฟิลเตอร์ ตู้แอร์หน้าให้ลูกค้าด้วยนะครับ ว่าสภาพจะเป็นยังไง ถ้าสภาพดีช่างเพชรจะเป่าทำความสะอาดให้ แต่ถ้าสภาพไม่ดี ช่างเพชรอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวช่างเพชรขอรื้อมาดูแป๊บหนึ่งครับผม ไส้กรองฟิลเตอร์ของลูกค้านะครับ ก็ ไม่ถือว่าสกปรกนะครับ ก็มีฝุ่นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะจัดการ เป่านะเป่าลม ให้พวกฝุ่น แล้วก็เศษใบไม้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ ช่างเพชรจะประกอบคืน เดี๋ยวเรามาทดสอบความเย็น เวลาเบาเครื่องดูครับว่าจะกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ตอนแรกช่างเพชรลืม มา test ความเย็นก่อนที่จะทำนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูตอนทำเสร็จเลยก็ได้นะครับผม เพราะตอนแรกไม่เย็นนะครับ เพราะว่าแรงดันค่อนข้างสูงนะครับผมลูกค้าแจ้งเลยเวลาจอดกับที่แอร์ไม่เย็นช่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบแอร์เย็นกับที่แล้วก็ช่างเพชรจะ ไปจอดกลางแดดเลยนะครับ ว่าแอร์จะกลับมาเย็นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรอยู่ในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ อยู่กลางแดดตอนเที่ยงเลยนะครับ อุณหภูมิด้านนอกน่าจะทะลุ 40 องศานะครับ ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่ 1,800 รอบ 900 รอบนะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ไม่ได้เร่งเครื่องยนต์นะครับ คือโจทย์เหมือนลูกค้าบอกเลยนะครับว่า เวลาเบาเครื่อง แอร์ไม่เย็นนะครับ ตอนนี้ก็คือเบาเครื่องนะครับ อุณหภูมิที่ทำได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 13.4 13.5 นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ อยู่ที่ 20 องศานะครับ ซึ่งช่างเพชรเปิดไว้ เย็นสุดนะครับ ก็ต้องต่ำกว่า 20 นะครับ ก็คือถ้าเราวิ่งวิ่งไป ก็จะมีการระบายอากาศได้ดีกว่านี้แอร์ก็จะเย็นขึ้นกว่านี้นะครับก็คือตอนนี้ถ้าอยู่13ก็คือเบาเครื่องอย่างนี้ถือว่า เย็นฉ่ำนะครับเพราะว่าอุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงนะครับ เพราะว่า ในห้องเครื่องถ้าเราไม่เปิดประตู แผงคอนเดนเซอร์ด้านนอกมีหน้าที่ดูดซับความร้อนออกจากห้องเครื่องนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว 13.2 นะครับตอนนี้กลางแดดนะครับ กลางแดดจัดๆนะครับตอนเที่ยงเลยนะครับ ก็ค่อยๆลดลงไปนะครับอุณหภูมิในช่องลมแอร์นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารก็อยู่ที่ 20.2 องศานะครับ ก็ถ้าลองนานกว่านี้ก็น่าจะลดลงไปได้อีกนะครับ เพราะว่าดูแล้ว นี่ครับยังลดต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทดสอบให้ดูนะครับว่าจะลดลงได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวช่างเพชรขอ หยุดแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่ลดลงต่ำสุดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าจะใช้เวลายาวเกินไปเดี๋ยวคลิปจะยาวมากครับ ครับผมตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักนะครับ อุณหภูมิก็ลดลงที่ 11.3 องศานะครับที่ออกมาจากช่องลมแอร์นะครับ คอมก็เริ่มมีการตัดต่อนะครับ ก็ อุณหภูมิก็อยู่ 19 ถึง 20 องศานะครับ ในห้องโดยสารนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรไม่ได้เร่งเครื่องยนต์นะครับผม 11.1 นะครับตอนนี้ก็จะมีแนวโน้มจะลดลงไป เรื่อยๆนะครับ ก็ คอมเพรสเซอร์ตัด ประมาณที่ 11 นะครับ ก็ไททันปาเจโร่คอมเพรสเซอร์จะตัดเร็วมากนะครับรุ่นนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 11.1 แต่ว่าก็ทำงานเร็วนะครับตัดเร็วแต่ว่าก็ทำงานเร็วนะครับ ข้อดีก็จะทำให้คอมเรา อายุยาวนานข้อเสีย ก็ ถ้าเป็นเปรียบเทียบกับพวก Fortuner Toyota รุ่นนี้ ก็อาจจะ เย็นไม่ฉ่ำเท่ารุ่นนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นพวก Toyota จะตัดอยู่ที่ประมาณ 78 ต่อ 10 นะครับคันนี้ตัดอยู่ที่ 11.1 ต่อที่ 11.2 แต่ว่ามันทำงานเร็วนะครับ ก็เราจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัดปุ๊บแป๊บเดียวทำงานอย่างนี้ครับมันก็ รุ่นนี้จะกินหน้าคาร์ดคอม มากนะครับเพราะว่าการตัดต่อของคอมเพรสเซอร์ จะ ตัดแล้วก็ต่อเร็วมากทำให้หน้าชุดหน้าคาร์ดคอมพังเร็วกว่ารุ่นอื่นๆมากนะครับ ข้อดีก็คือคอมเพรสเซอร์จะค่อนข้างที่จะทนนะครับผม สรุปนะครับวันนี้งาน ก็เปลี่ยนพัดลมแผงคอนเดนเซอร์นะครับ แล้วก็เช็คระบบน้ำยาแอร์ให้ แล้วก็ใช้กรองฟิลเตอร์ให้นะครับ ก็ แอร์กลับมาเบาเครื่องเย็นเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เที่ยงนะครับ วันนี้อุณหภูมิที่เขาแจ้งมาก็น่าจะประมาณ 40-41 องศานะครับ ด้านนอก ด้านในห้องโดยสารก็อยู่ที่ประมาณ 20 แล้วก็ อุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมแอร์อยู่ที่ 11.0 นะครับ ตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรก็จะโทรแจ้งลูกค้าให้มารับ รถกลับนะครับ ไปใช้งาน เดี๋ยวลูกค้าต้องการใช้รถนะครับ วันนี้ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ช่างเพชรกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ